สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ My Dream The Agency College Recruit Webinar นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2565 ครับ เป็นสัปดาห์แรกนะครับ ของการมาเริ่ม My Dream ของปี 2565 นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ทาง เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่ติดตาม My Dream ของเรามา ตลอดนะครับ 2 ปีละ น่าจะเข้าปีนี้เข้าปีที่ 2 แล้วนะครับ แล้วก็เรามีทั้งหมดที่ผ่านมา 66 ตอนแล้วนะครับ กับ 66 คนและ 66 ตอนนะครับ ก็เป็นตอนของน้องๆ นะครับที่ ได้เข้ามาพูดคุยกันแชร์ประสบการณ์นะครับ อย่างตรงกับตามคอนเซ็ปต์ของเรานะครับสำหรับ The Agency College Recruit Webinar กับ My Dream นะครับ เราจะมาบอกเล่าเรื่องราวชาวกีฬา รวมถึงแนะแนวการศึกษาให้กับน้องๆที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ วันนี้เราไม่มีแขกรับเชิญครับ เราเข้ามาพูดคุยกันในเรื่องของ My Dream ในปี 2564 ที่ผ่านมานะครับ ว่า เรา พบเจออะไรบ้าง มีน้องๆคนไหนบ้างที่เข้ามาพูดคุยกับเรานะครับ เราประทับใจส่วนไหนบ้างนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็เรากับทาง บริษัทกับทางโครงการ US College Sport Camp Asia เนี่ยเราก็โคกันในเรื่องของการทำแคมป์แล้วก็ในเรื่องของการให้การปรึกษากับน้องๆนะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาของทางบริษัทของเรากับโครงการ US College ก็ขออนุญาตแชร์สกรีนนิดนึงนะครับเผื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไล่ดูไฟล์เก่าๆแล้วก็เห็นการเติบโตของทางโครงการของเรานะครับ เห็นจำนวนเด็กที่เพิ่มมากขึ้นจากการให้คำปรึกษาของทาง บริษัท The Agency College Recruit นะครับ ก็เป็น สิ่งที่เราภูมิใจแล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกว่า ได้สานฝันให้กับน้องๆสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่าน้องคนไหนบ้างที่ผมรู้สึกยังไงบ้างกับการสัมภาษณ์เขานะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาต share screen ก่อนแล้วกันนะครับ เอาละ โอเคครับ ก็ เปิดไปดูเก่าๆกับทาง ไฟล์เก่าๆที่เราไปเจอนะฮะกับปีที่ผ่านมาเราก็ลองมาดูว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ตั้งแต่การทำแคมป์ฟุตบอลนะครับ ที่เชียงใหม่เนี่ยเรา ล่าสุดที่เชียงใหม่เรามีโค้ชจุนนะครับ อนุรักษ์ศรีเกิดนะครับตอนนั้นท่านเป็นผู้ช่วยของอากิระนิชิโนะนะครับมาช่วยคัดสรรน้องๆนะครับนักฟุตบอลนะครับจนใน ยุคของทางโค้ชจุนโค้ชตั้มสราวุธเขยนอกนะครับแล้วก็โค้ชตั้มรุตเสรีเนี่ยเราเนี่ยได้เด็กๆนะครับไปเรียนต่อที่อเมริกาด้วยทุนกีฬาฟุตบอลนะครับหลายคนเลยทีเดียวนะครับก็เป็นกิจกรรมฟุตบอลที่เราจัดขึ้นตั้งแต่ปีแบบ2015 นะครับตอนนั้นเรามีช่วงของ LA Galaxy ด้วยนะครับในปีนั้น นะครับก็มีทีมจาก LA Galaxy ในส่วนของ โค้ชสตาฟโค้ชนะครับเข้าไปเยี่ยมกับทาง Big Oz นะครับของเราสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ ประมุขของ ฟุตบอลไทยในปัจจุบันนะครับแล้วมีเราแคมป์กอล์ฟนะครับช่วงที่ปีผ่านมานะครับที่ไม่มีโควิดเนี่ยเรามี โค้ชกอล์ฟเนี่ยมาดูเด็กๆพร้อมมอบทุนให้กับเด็ก กับโครงการของเรานะครับแล้วก็บริษัทของเรานะฮะ ก็โค้ชบอกชอบเด็กไทยมากนะครับเด็กไทยเก่งแล้วก็ มีความเป็นไทยนะครับนอบน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็ไปปรับตัวอยู่กับที่อเมริกาเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ นะฮะก็เป็นกิจกรรมภาพเก่าๆนะครับที่เรา ได้หามาให้ดูนะฮะ ก็มีแคมป์เทนนิสด้วยนะครับทุกแคมป์ ไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟเทนนิสนะครับและกีฬาอื่นๆเนี่ยเราล้วนแต่ พาโค้ชนะครับจากต่างประเทศจากอเมริกานะครับทั้งในระดับมัธยมศึกษาแล้วก็ทั้งระดับมหาลัยนะครับมาดูตัวน้องๆโดยตรงนะฮะก็เป็นการสร้างโอกาสให้กับน้องๆที่มีความรู้ความสามารถนะครับทางด้านการเรียนแล้วก็กีฬา นะครับรวมถึงวอลเลย์บอลด้วยนะครับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์เราได้นักวอลเลย์บอลคนแรกที่ ไปเล่นที่อเมริกานะครับเป็นคนไทยคนแรกด้วยนะครับ นะฮะ นอกจากวอลเลย์บอลแล้วมีบาสเกตบอลที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันในผ่านมาว่าเรามีนักบาสเกตบอลคนไทยคนแรกเหมือนกันนะครับที่ <coughs> ไปเล่นนะครับในระดับดิวิชั่น2นะครับใน NCAA นะครับจากฝีมือของโค้ชควินตินคนนี้นะฮะก็มาคัดเลือกเด็กๆนะครับเรามีแบดมินตันด้วยเช่นกัน นะครับมีว่ายน้ำนะฮะ นะก็เป็นกิจกรรมคร่าวๆนะครับที่ เราได้ยกขึ้นมาเอาล่ะมาเข้าเรื่องของเรานะครับสำหรับในส่วนของ My Dream ที่ผมได้พูดคุยกับ น้องๆนะครับ ไปนะครับหลายคนก็รู้สึกประทับใจแล้วก็อยากจะยกเป็นเคสตัวอย่างให้กับน้องๆนะครับที่ มีความฝันแล้วก็อยากจะทำตามความฝันให้เป็นจริงเหมือนกับ พี่ๆหรือน้องๆที่อยู่หน้าจอณขณะนี้นะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างน้องกันก่อนแล้วกันนะครับ น้องกันผมได้พูดคุยกับน้องกันผมชอบทัศนคติของน้องกันมาก น้องกันเป็นนักวอลเลย์บอล คนแรกนะครับที่ เราให้คำปรึกษานะครับถือว่าเป็นคนไทยคนแรกเลยก็ว่าได้นะครับที่ไปเรียน แล้วก็ไปเล่นวอลเลย์บอลให้กับมหาลัยนะครับเรารู้อยู่แล้วนะครับในระดับวอลเลย์บอลชายเนี่ยอเมริกาถือว่าเก่งมาก นะครับในโซนของตอนนั้นด้วยสรีระรูปร่างอะไรต่างๆเนี่ยที่ทำให้ เขาได้เปรียบนะครับแล้วก็เรื่องของพื้นฐานต่างๆที่ดีกว่าเรานะครับแต่ว่าน้องกันเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับแล้วก็ น้องสามารถที่จะ ได้มหาลัยจากการให้คำปรึกษาของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมบิน นะฮะ ไปเล่นที่อเมริกาแล้วก็เรียนนะครับ ซึ่งต้อง บอกว่าทัศนคติของน้องเนี่ยเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากนะครับที่ผมได้เกริ่นไปว่า ของระบบในเรื่องของรูปร่างต่างๆเนี่ยที่แพ้เขาเนี่ย เราก็จะพยายามเอาจุดดีนะครับของตัวของเขาเองถึงแม้ว่าเราไม่สูงเท่าเขาไม่ใหญ่เท่าเขาหรือว่า อาจจะไม่ได้เก่งเท่าเขานะตอนณเวลานี้แต่เขาเชื่อว่าการได้ไปฝึกฝนการได้เข้าไปปรับตัวนะครับแล้วก็การมีทัศนคติที่ดีในเรื่องของกีฬาในเรื่องของการเรียนเนี่ย จะทำให้กันเนี่ยประสบความสำเร็จได้นั่นคือสิ่งที่น้องได้เล่าให้ฟังนะครับก็เป็นความประทับใจที่เกิดจากน้องกันนะครับอยากจะสื่อสารให้กับน้องๆที่ฟังอยู่หรือว่าชมอยู่ณขณะนี้นะครับว่า วอลเลย์บอลอาจจะเป็นกีฬาที่ยากแต่ว่ากันทำได้แล้ว โดยคำปรึกษาของทางเรานะครับก็ผมคิดว่านอกจากความสามารถแล้วนอกจากในเรื่องของการเรียนแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของ การได้รับคำปรึกษาที่ถูกต้องในเวลาที่สมควร ครับเพราะว่าในเรื่องของการไปเรียนต่อที่อเมริกาเนี่ยมันประกอบด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียมตัวนั่นคือเรื่องของเวลา คนที่สองครับในภาพนี้ผมอยากจะยกตัวอย่างน้องผมเมาส์ผมอยู่ที่น้องปันปัน นะครับใครจะเชื่อว่าวันหนึ่ง จะมีนักไตร กีฬา ได้ไปเรียนด้วยทุนไตรกีฬาซึ่งไตรกีฬานี้เราเพิ่งเปิดปีนี้เป็นปีแรกปีที่ผ่านมาเป็นปีแรกแล้วก็เราก็ได้ น้องที่มีความสามารถทางด้านไตรกีฬาน้องปันปันอยู่ภูเก็ตนะครับ ปันปันเป็นเด็กที่ เล่นมาหลายชนิดกีฬา นะครับ เขามาจบที่ในเรื่องของ ไตรกีฬานะครับส่วนหนึ่งนะต้องขอขอบคุณคุณพ่อคนเก่ง ของปันปันนะครับที่คอยสนับสนุนน้องนะครับเพราะว่ากีฬา เรื่องของไตรกีฬาเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง นะครับว่ายน้ำเสร็จมาวิ่งมาวิ่งเสร็จปั่นจักรยานนะครับต้องใช้ความอดทนนะมากมากนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าผู้ปกครองเนี่ยก็มีส่วนสำคัญที่ ทำให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับก็คือ คุณปองนะครับที่เป็นผู้ปกครองของน้องปันปันเป็นคุณพ่อที่คอยติดตามตลอดเวลานะครับทำให้น้องปันปันเนี่ย ได้นะครับ รับเลือกจากมหาลัยนะครับแล้วก็ให้ไปเรียนต่อด้วยทุนกีฬานะครับเพราะเราหวังว่าวันหนึ่งเราจะเห็นนักกีฬาระดับโลกที่ชื่อว่าปันปันนะครับเข้ามารับใช้ชาติของเรานะฮะก็เป็นความประทับใจของปันปันนะครับที่ได้พูดคุยกันแล้วก็น้องมีความพยายามมีทัศนคติที่ดี ครั้งหนึ่งผมเคยไปเปิดดูคลิปเก่าๆของน้องนะฮะ มีอีเมลตอบกลับมาว่าน้องได้รับทุนซึ่งตอนนั้นทางทีมบริษัทเอเจนซี่ของเราเนี่ยก็ดีใจมากนะครับที่เห็นน้องดีใจแล้วก็ได้สานฝันของน้องนะครับจนสำเร็จนะครับไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปเมื่อกี้เราผ่านไปแล้วนะครับเรื่องของ ไตรกีฬานะครับเรื่องของวอลเลย์บอล มาดูอีกคนหนึ่งนะครับที่ ผมประทับใจมาก น้องเฟรชครับ น้องเฟรชมานิตานะครับน้องเฟรชเป็น นักว่ายน้ำนะครับ ที่ได้ทุนตั้งแต่ ในระดับมัธยมศึกษานะครับจนถึงมหาลัยละตอนนี้น้องเฟรชจบละ เราได้พูดคุยกับเราได้เจอน้องเฟรชในงานสัมมนานะครับแล้วก็เห็นทั้งฝีมือนะครับได้คุยได้เห็นโปรไฟล์ของน้องฝีมือของน้องในเรื่องของการว่ายน้ำก็อยากจะสนับสนุนนะครับเพราะว่าน้องนี่เป็นทีมชาติด้วยสิ่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่เรา อยากจะพูดคุยนั่นก็คือว่านอกจากในเรื่องของการให้คำปรึกษา นะครับในเรื่องของการทำยังไงก็ได้ให้น้องให้ได้ทุนนะครับให้มากที่สุดเพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองแล้วก็สานฝันน้องๆสิ่งหนึ่งที่เราฝันอยู่เสมอนะครับ ในเรื่องของ ความสำเร็จของน้องๆคือเราอยากเห็นน้องๆประสบความสำเร็จทางด้านอาชีพ แล้วก็ในสิ่งที่น้องๆรักและที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือการกลับมารับใช้ทีมชาติและเฟรชก็กลับมารับใช้ทีมชาติในนามของทีมชาติไทยไปแข่งขันนะครับว่ายน้ำในระดับต่างๆที่มีการจัดขึ้นนะครับมี ธงชาติไทยติดตรงหน้าอกนะครับแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของเราเช่นเดียวกันที่ ได้เห็นน้องแล้วว่าเป้าหมายต่อไปของน้องนั่นคือโอลิมปิกเกมซึ่งเราก็ฝันเหลือเกินว่าเราอยากจะเห็นเฟรช ในเวทีโอลิมปิกเกมนะครับหวังว่าน้องจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ตอนนี้น้องก็ได้มหาลัยอีกแล้วนะครับก็เป็นความสามารถของน้องนะครับจริงๆนะครับ ก็เป็นเรื่องของน้องเฟรชนะครับ ตอนนี้ก็ประทับใจน้องคนนี้นะครับผมประทับใจหลายๆคนนะครับเพียงแต่วันนี้ได้ยกตัวอย่างมาในแต่ละกีฬาที่ ได้พูดคุยนะครับ แล้วก็เรามีนักนะครับ ไอซ์ฮอกกี้นะครับคนนี้ก็ได้พูดคุยกัน นานๆมากเลยนะครับเราไม่คิดว่าจะมีนักไอซ์ฮอกกี้เกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมกับน้องนะครับ แล้วก็อีกคนนึงนะครับที่อยากจะพูดคุยในเรื่องของ ฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลก็คือน้องสตางค์ชยดานะครับ ชยดาเนี่ยเราไปเจอที่เชียงใหม่กับทางโค้ชจุน โค้ชจุนนะครับ และโค้ชตั้ม นะครับแล้วก็โค้ชตั้มสราวุธเคยนอกนะครับที่เป็นในส่วนของผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอลของเรานะครับไปเจอน้องที่เชียงใหม่น้องก็ ตอนนั้นไปเนี่ยภาษาน้องก็ยังไม่ได้นะครับแต่ว่าด้วยดีกรีเนี่ยเป็นถึงทีมชาตินะครับในเรื่องของฟุตบอลเยาวชนหญิงนะครับของเรานะครับทำให้เนี่ยน้องเนี่ยเราก็ยื่นโปรไฟล์ไปให้นะครับจน โรงเรียนสนใจในตัวของน้อง ที่สำคัญ ภาษาอังกฤษเราเตรียมตัวกับน้องนานมากจน มีการพูดคุยทั้งในไทย แล้วก็ในอเมริกานะครับได้พูดคุยกันตลอดเวลาในเรื่องของการปรับตัวในเรื่องของภาษาอะไรต่างๆนะครับน้องไปเมื่อเดือนสิงหาคมนะตอนนี้ก็ มีการปรับตัวได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับเป็นไงเราก็เป็นกำลังใจให้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราอยากจะบอกว่าน้องเป็นคนที่สู้มากแล้วก็พยายามมากแล้วก็มีการปรับตัวที่ดีนะครับที่สำคัญน้องเป็นสตาร์ที่นั่นนะครับในแมตช์หนึ่งเนี่ยยิงไปหลายลูกมากนะฮะเราก็หวังว่าน้องจะได้มหาลัยที่ดีนะครับในระดับดิวิชั่น1นะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ฟุตบอลนะครับ มาพัฒนาฟุตบอลของไทยนะครับเหมือนกับรุ่นพี่ที่ผมจะพูดคนต่อไปนะครับ รุ่นพี่ที่ผมจะพูดคนต่อไปนะครับก็คือคนนี้ครับ ณัฐวดี ปรำนาคนะครับถือว่าเป็นผู้หญิงคนแรกๆเลยนะนักฟุตบอลหญิงคนแรกๆที่ไปเปิดประตูที่นั่นเลยนะครับในเรื่องของฟุตบอลผู้หญิงนะครับที่ น้องแอมนะครับได้เข้าไปเล่นให้กับมหาลัยนะครับแล้วก็ยิงระเบิดระเบ้อเหมือนกันนะครับก็ทำให้น้องๆที่อยู่ใน โรงเรียนที่ในไทยนะครับ โรงเรียนในไทยที่มีนักฟุตบอลหญิงเก่งๆก็จะมีโรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับชลบุรีนะครับได้เห็น ตามน้องแอมพี่แอมของเราเนี่ยไปนะครับไปสานฝันต่อที่นั่นนะครับ ก็ เป็นเรื่องราวดีๆของฟุตบอลที่เราได้สร้างเยาวชนขึ้นมาก็ทอมมี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลเหมือนกันก็เป็นทีมชาติเหมือนกันนะครับ อีกคนหนึ่งที่อยากจะพูดคุยนั่นก็คือเรื่องของบาสเกตบอลสิ่งที่หลายๆคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้กับ เยาวชนไทย นะครับที่ ไปเล่นในดินแดนที่เรียกว่าฟุตบอล บาสเกตบอล ในอเมริกาซึ่งก็เป็นระดับโลกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความพยายามของน้องมั่มแล้วก็ด้วยการให้คำปรึกษาของเรานะครับน้องมั่มก็สามารถที่จะเข้ามหาลัยได้นะครับแล้วก็เล่นใน ระดับดิวิชั่น2นะครับถือว่าดิวิชั่นที่สูงนะครับสำหรับบาสเกตบอลในระดับมหาวิทยาลัยนะครับก็เป็นสิ่งที่ เราภูมิใจอีกส่วนหนึ่งในเรื่องที่หลายๆคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันก็เป็นไปได้กับความพยายามของน้องแล้วก็การได้รับคำปรึกษาจากเราสิ่งที่สำคัญเราต้องขอขอบคุณทางโค้ชปาล์มนะครับ B Pro Academy นะครับที่ คัดสรรแล้วก็ แนะนำน้องๆนะครับรวมถึง ส่งโปรไฟล์น้องๆมาให้กับเรานะครับรวมถึงโค้ชเบนด้วยนะครับใน Basketball Insight นะครับ โอเคนะครับอีกคนนึงเป็นเรื่องของกอล์ฟเนี่ยเราจะมาพูดถึง เมาส์อยู่ตรงนี้นะครับเราจะมาพูดถึงน้อง Excel นะครับ Excel เป็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็มีความพยายามมากนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่วางแผนเป็นอย่างดีในเรื่องของการจะไปเรียนต่อด้วยกอล์ฟนะครับ Excel มีความพยายามอย่างยิ่งที่จะ ได้รับทุนไปเรียนต่อที่นั่นนะครับภาษาอังกฤษน้องดีเป็นคนกล้าแสดงออกนะครับปรับตัวได้ดีมีความตั้งใจในเรื่องของกีฬานะครับมีทัศนคติที่ดีนะครับก็เป็นเรื่องราวของ Excel ที่ผมประทับใจน้องคนนี้มากแล้วก็ทุกครั้งที่บินกลับมาเมืองไทย Excel เนี่ยจะมาช่วย การเป็นพิธีกรเป็นล่ามแนะแนวน้องๆนะครับที่จะไปศึกษาต่อที่อเมริกานะครับก็เป็นความน่ารักของน้องจริงๆนะครับก็ขอบคุณทาง Excel ขอบคุณทางครอบครัว Excel ด้วยนะครับก็มีหลายๆคนที่ผมอยากจะพูดคุยนะครับกับในหลากหลายชนิดกีฬานะครับแต่ว่าวันนี้ เวลาเรามีจำกัดนะครับ นะก็คงจะได้พูดคุยในลำดับต่อๆไปนะครับ ก็เป็นตัวอย่างเคสในช่วงปีที่ผ่านมาที่ผมได้พูดคุยแล้วรู้สึกประทับใจนะครับสำหรับปีนี้ My Dream ของเรายังอยู่เหมือนเดิมครับแล้วก็เราจะพูดคุยกับน้องๆที่ประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าอยู่ในช่วงของการดำเนินงานการเรียนนะครับต่างๆที่ จะก้าวไปสู่ในเรื่องของอาชีพในเรื่องของการไปเรียนต่อนะครับในมุมมองต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปี 2565 นี้นะครับ และก็สิ่งที่สำคัญนะครับ My Dream ของเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่ผ่านมานะครับที่ดูแลเรามาตลอด นะครับตั้งแต่ช่วง US College Sport Camp Asia นะครับนั่นก็คือทาง Singha Corporation นะครับที่ดูแลเรามาตลอดนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนน้องๆนะครับเรื่องของการทำแคมป์เรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับมากมายนะครับซึ่งในปีที่ผ่านมาเราก็มีการจัดกิจกรรมนะครับ ค่อนข้างเยอะมากนะครับหลายสิบกิจกรรมทั้งในเรื่องของการให้ความรู้นะครับการเชิญโค้ชเข้ามานะครับ พูดคุยกับน้องๆได้เจอกับน้องๆนะครับก็ขอขอบคุณทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับผมขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจริงๆครับนะฮะ เช่นเคยครับตรงตามคอนเซ็ปต์ของเรานะครับก็สำหรับน้องๆที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับเรายังเปิดเว็บไซต์ของเราเหมือนเดิมนะครับ ให้น้องๆเข้ามาลงทะเบียนนะครับฝากโปรไฟล์ของน้องๆไว้นะครับเพื่อที่จะให้เราส่งไปให้กับทางโค้ชที่อยู่ที่ โรงเรียนและก็มหาวิทยาลัยในประเทศสหรัฐอเมริกาได้พิจารณานะครับเรื่องของทุนการศึกษาของน้องๆนะครับโอเคนะฮะ ครับผม สุดท้ายเนี่ยผม มีภาพภาพหนึ่งที่ ผมชอบมากคือตอนนี้เรามีกิจกรรมที่อเมริกาด้วยนะฮะก็มีกิจกรรม Winter Golf ที่อเมริกานะครับ CEO เราจัดเองที่นั่นนะครับแล้วก็มีผู้ปกครอง2ครอบครัวนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับกอล์ฟนะเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลแล้วก็เทนนิสนะครับผมอยากจะแชร์ภาพให้กับ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆได้ดูแล้วกันนะครับเป็นภาพของ การ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ การไปพบ กับทางการไปเยี่ยมครับไปเยี่ยมลูกๆ ของทาง ผู้ปกครองนะครับที่อยู่ที่นั่นนะครับซึ่งผมรู้สึกผมประทับใจมากแล้วก็ เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ ภาพนี้เลย ผมรู้สึกชอบมากนะครับตอนนี้จะเป็นคุณจอชนะครับที่อยู่กับคุณพ่อน้องเขมนะครับแล้วก็น้องเขมนะครับก็คุณพ่อได้เข้าไปเยี่ยมน้องนะครับแล้วก็มีการพูดคุยอะไรต่างๆเพื่อที่จะวางแผนเรื่องของอนาคตของน้อง นะครับแล้วก็เป็นภาพรวมที่ ขึ้นมาในภาพนี้ผมก็รู้สึกชอบมากนะครับจะเป็น สองครอบครัวนะครับที่เข้าไปเยี่ยม ลูกๆที่อยู่ที่อเมริกาแล้วก็ไปเจอคุณจอร์จนะครับที่นั่นนะครับก็มีทาง คุณเจี๊ยบนะครับครอบครัวของน้องภูมิน้องเพิ่มนะครับน้องภูมิเนี่ยเล่นฟุตบอลในที่เดโทนาตอนนี้ได้ทุน 100% ละนะครับเพิ่งจะประกาศเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าน้องเนี่ยได้ 100% แล้วด้วยฝีมือของน้องนะครับก็มีน้องกาคุณพ่อครอบครัวน้องเขมนะครับที่ได้ไปเจอกันที่นั่นก็เป็นภาพที่ประทับใจครับเราดูแลทั้งที่อเมริกาแล้วก็ที่ในไทยนะครับก็สื่อสารนะครับให้ข้อมูลความรู้นะครับดูแลบุตรหลานของท่านเหมือนกับบุตรหลานของเรานะครับก็เป็นในเรื่องของนโยบายของเราที่อยากจะให้เกิดขึ้นแล้วก็เพื่อให้น้องๆประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ My Dream นะครับไม่ได้มีการพูดคุยกับน้องๆแต่ว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์แล้วก็อยากจะมาบอกเล่าเรื่องราวของ My Dream ในปี 2564 ที่ผ่านมานะครับก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทาง น้องๆพี่ๆที่เข้ามาชมรายการของเราแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีในปี 2565 นะครับประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตนะครับไม่มีโรคภัยใดๆมาเบียดเบียนนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีนี้ครับวันนี้ผมเอกวัฒนาฤษาทีมงาน US College Sport Camp Asia แล้วก็บริษัท Agency College Recruit นะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ